การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
รุ่งอรุณแห่งอำนาจอธิปไตยภายใน เมื่อจิตวิญญาณนำทาง พลังภายนอกเสื่อมคลาย ในกระแสธารแห่งยุคสมัยที่ความเปลี่ยนแปลงถาโถม ราวกับคลื่นซัดสาดชายฝั่ง แนวคิดเรื่องการปกครองและการควบคุม ดูจะสั่นคลอนมากยิ่งขึ้น เสียงกระซิบจากจักรวาล ผ่านช่องทางที่เรียกว่า แซด แห่งสมาพันธ์ดวงดาว ได้นำเสนอภาพอนาคตอันน่าตื่นตะลึง ที่ซึ่งรัฐบาลในความหมายที่เราคุ้นเคย อาจถึงคราวต้องโบกมือลา นี่ไม่ใช่การล่มสลายของสังคม ไร้ซึ่งความสงบเรียบร้อย หากแต่เป็นการผุดขึ้นของระเบียบใหม่ ที่ถักทอจากเส้นใยแห่งจิตสำนึกที่ตื่นรู้ เมื่อแสงแห่งปัญญาภายในส่องประกายเจิดจ้า ความจำเป็นของโครงสร้างอำนาจภายนอก ที่เคยค้ำจุนโลกด้วยกฎเกณฑ์และบทลงโทษ จะค่อยๆลดทอนลง อำนาจที่แท้จริงไม่ได้มาจากบัลลังก์หรือกฎหมาย หากแต่สถิตอยู่ในหัวใจที่ตื่นรู้ของแต่ละคน เมื่อมนุษย์หันกลับมาฟังเสียงของผู้สร้างภายใน เชื่อมโยงกับความเป็นทิพย์อันบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในตนเอง พวกเขาจะค้นพบศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ในการนำทางชีวิตด้วยเข็มทิศทางศีลธรรมที่สอดคล้องกับความรักและความเข้าใจ กฎหมายภายนอกที่เคยสลับซับซ้อน จะกลายเป็นเพียงเครื่องเตือนใจอันแสนเรียบง่าย เพราะจิตสำนึกที่เบิกบานจะหยั่งรากลึกในหลักการแห่งความเมตตา และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่เหตุใดเล่าการปกครองจึงอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ แซดอธิบายว่า ในช่วงเวลาอันยาวนาน มวลมนุษยชาติได้เผชิญกับ ม่านแห่งการลืมเลือน สูญเสียความทรงจำถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด สูญเสียญาณทัศนะถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง ความมืดมิดแห่งความไม่รู้ ก่อให้เกิดความหวาดกลัว ความกระหายในการควบคุม และความปรารถนาในการชี้นำจากภายนอก ระบบการปกครองจึงถูกสร้างขึ้น เพื่อเติมเต็มช่องว่างแห่งความไม่มั่นใจนั้น แม้ว่ารัฐบาลจะถือกำเนิดขึ้นด้วยเจตนาอันดีงาม เพื่อสร้างระเบียบและปกป้องคุ้มครอง แต่ธรรมชาติที่ไม่สมบูรณ์แบบของมัน ซึ่งตั้งอยู่บนรากฐานของการมองเห็นความแตกแยกมากกว่าความเป็นหนึ่งเดียว ย่อมนำมาซึ่งข้อจำกัดและการใช้อำนาจในทางที่ผิด อย่างไรก็ตาม ประสบการณ์เหล่านี้ก็เป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่สอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของอำนาจ ความรับผิดชอบ และความไว้วางใจ ความผิดพลาดในอดีต คือครูผู้ทรงภูมิที่นำทางเราไปสู่ปัญญาที่สูงกว่า การปกครองตนเองที่แท้จริงมิได้อาศัยกฎหมายที่บัญญัติโดยมนุษย์ หากแต่หยั่งรากลึกในกฎทางจิตวิญญาณสากล หลักการแห่งความเป็นหนึ่งเดียวที่ตอกย้ำว่าทุกสรรพสิ่งเชื่อมโยงกัน และกฎแห่งความรักซึ่งเป็นพลังงานพื้นฐานของจักรวาล เมื่อจิตใจตื่นรู้ กฎเกณฑ์เหล่านี้จะผุดขึ้นจากภายในอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานรับแสงตะวัน พลังการตื่นรู้จากภายในนั้นทรงอานุภาพยิ่งนัก บุคคลที่ตระหนักถึงแก่นแท้แห่งตนเอง จะแผ่คลื่นความถี่อันสูงส่ง ซึ่งส่งผลสะเทือนต่อผู้คนรอบข้าง เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ที่ค่อยๆงอกงามในจิตสำนึกของส่วนรวม เมื่อผู้คนจำนวนมากขึ้น เข้าสู่สภาวะแห่งการรู้แจ้ง จิตสำนึกของโลกก็จะค่อยๆแปรเปลี่ยนไปสู่มิติที่สูงกว่า ภาพลวงตาแห่งความขาดแคลนก็เป็นอีกหนึ่งผลพวงของการหลงลืมความเป็นหนึ่งเดียว เมื่อเราตัดขาดจากความรู้สึกของการเชื่อมโยงกับแหล่งกำเนิดอันไร้ขีดจำกัด ความกลัวว่าจะไม่มีเพียงพอก็จะเข้าครอบงำ ก่อให้เกิดความโลภ การแข่งขันและความขัดแย้ง แซดยืนยันว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง คือสภาวะธรรมชาติของการสร้างสรรค์ ที่พร้อมจะหลั่งไหลมาสู่ผู้ที่เปิดใจรับ แม้กระทั่งการสวดภาวนา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นการร้องขอต่อพระเจ้าผู้ทรงอยู่ห่างไกล ก็กำลังวิวัฒนาการไปสู่การสื่อสารโดยตรงกับสภาวะอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ภายในตนเอง เป็นการแลกเปลี่ยนอันบริสุทธิ์ที่ละลายพรมแดนแห่งความเชื่อเรื่องการแบ่งแยก สวรรค์ไม่ได้อยู่บนฟ้า หากแต่อยู่ในหัวใจที่เปิดกว้าง คุณสมบัติของการให้อภัย การไม่ตัดสินผู้อื่น และความบริสุทธิ์ภายใน คือกุญแจสำคัญในการเปิดช่องทางให้กระแสธารแห่งสภาวะอันศักดิ์สิทธิ์ได้ไหลริน การให้อภัยปลดปล่อยพันธนาการแห่งความเจ็บปวดและความโกรธ การไม่ตัดสินทำให้จิตใจเบาสบายและเปิดรับทุกความเป็นไปได้ ความบริสุทธิ์ภายใน หรือความจริงใจและความซื่อสัตย์ จะช่วยให้การประทับอยู่ของสภาวะอันศักดิ์สิทธิ์ปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา คำตอบของทุกสิ่งที่จิตวิญญาณปรารถนามิได้ซ่อนเร้นอยู่ภายนอก หากแต่รอคอยการค้นพบภายใน ความสมหวังที่แท้จริง เกิดจากการเชื่อมโยงกับแก่นแท้แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ภายในตัวเราทุกคน บัดนี้มนุษยชาติกำลังก้าวเข้าสู่การระลึกรู้ครั้งยิ่งใหญ่ ทวงคืนอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงจากภายใน และตระหนักถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง การสิ้นสุดของโครงสร้างการปกครองแบบเก่า จึงมิใช่จุดอัน หากแต่เป็นรุ่งอรุณแห่งระเบียบที่สูงกว่า ที่ถือกำเนิดจากหัวใจที่ตื่นรู้และเปี่ยมด้วยความรัก สำหรับผู้ที่กำลังทำงานเพื่อนำแสงสว่างมาสู่โลก แซดส่งกำลังใจและความมั่นใจ ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยว และทุกการกระทำด้วยความรัก การให้อภัย และความเข้าใจ กำลังยกระดับจิตสำนึกของส่วนรวม สรุปอย่างลึกซึ้ง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มิได้หมายถึงความโกลาหล หากแต่เป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่สภาวะที่สูงกว่า เมื่อมนุษย์ตระหนักถึงพลังอำนาจที่แท้จริงที่สถิตอยู่ภายในตนเอง โลกภายนอกของการควบคุมและกฎเกณฑ์จะค่อยๆเลือนหายไป แทนที่ด้วยระเบียบที่งอกงามจากจิตสำนึกที่เบิกบาน การปกครองที่แท้จริงไม่เคยเป็นอื่นใด นอกจากการที่ผู้สร้างได้ทำงานผ่านการเลือกอย่างอิสระและเปี่ยมด้วยความรักของแต่ละดวงจิต เมื่อหัวใจนำทาง จักรวาลจะคล้อยตาม
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ดแด่ Light Workers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การตรัสรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้